สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้เฮ็ดข้าวเหนียวมะม่วงจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้จะทำข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ เราได้มะม่วงมานะ ลูกเบ้อเร่อเลยนะ เป็นมะม่วงที่นำเข้าจากประเทศออสเตรเลียค่ะ หอมหวานอร่อยมากๆค่ะ วันนี้ก็จะใช้ข้าวแค่ครึ่ง ครึ่งโลนะคะ เป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะคะ ข้าวเหนียวเขี้ยวงูเนี่ยก็คือจะเป็นข้าวเหนียวเก่าที่เก่าประมาณหนึ่งปีนะคะหนึ่งปีหรือหนึ่งปีกว่านะคะ เอ่อก็จะมีเม็ดสวย เพราะว่าถูกคัดมาแล้วนะคะ ค่ะเขาก็จะเรียกข้าวเหนียวเขี้ยวงูค่ะ ก็จะเอามาล้างนะคะ ค่ะเพื่อนๆคะ ตอนที่เรากำลังล้างอยู่นะคะ ถ้าเราอยากให้เม็ดข้าวขาวนะคะ ก็เอาสารส้มนะคะมาแกว่งนะคะ สารส้มที่เป็นก้อนนะคะ ก็แกว่งไปอย่างนี้นะคะ แกว่งไปทิศทางเดียวกันนะคะ แต่วันนี้เราไม่มีนะคะ เราสมมุตินะคะ ถ้าเกิดทำขายนะคะ แกว่งไปทิศทางเดียวกัน แกว่งช้าๆนะคะ เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ สำหรับข้าวที่มีปริมาณไม่เยอะนะคะ ถ้าเกิดข้าวเยอะกว่าก็แกว่งประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ ค่ะ พอก็แกว่งเสร็จแล้วนะคะ ก็เทน้ำออกค่ะ ค่ะ แล้วก็เปิดน้ำล้างอีกนะคะ ค่ะ เอา แล้วก็น้ำใส่ไว้ แช่ไว้หกชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการนึ่งกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ต้มกะทินะคะ ใช้กะทิประมาณหนึ่งถ้วยค่ะ ใส่ใบเตยลงไป ใส่น้ำตาลสองช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่เกลือครึ่งช้อนชา พอเขาเดือดนะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็สุกแล้วจ้า น้ำกะทิของเฮา ข้าวเหนียวของเฮาก็สุกพอดีทุกคน ค่ะ เฮาเอาลงมา แล้วเฮาก็เอาข้าวเหนียวเนี่ย เอามาใส่เลยจ้ะ ปึ๊บ มาใส่แล้วเกลี่ยจ้ะ เกลี่ยข้นๆพี่น้อง เกลี่ยข้นๆ ให้เขาแตกออก ให้ข้าวเหนียวซึมเข้าไปในตัวข้าว ให้ข้าว เอ่อ กะทิซึมเข้าไปในตัวข้าวเหนียว นี่ นี่จ้ะ ปิดไว้ ประมาณ ยี่สิบ นาที ก็สามารถ เอ่อ ประมาณ สิบ นาทีมาคนหนึ่งครั้งนะจ๊ะ คนหนึ่งครั้ง แล้วเราก็ปิดฝาไว้ ไปปิดฝาไว้ไปปอกมะม่วงทีนี้ ทุกคนตอนนี้กำลังคนอยู่นะจ๊ะ คนแล้วก็แต่ให้เขาลงเหมือนเดิม ปิดไว้อีก ก็จัดเสิร์ฟได้เลยจ้า เดี๋ยวเราจะปอกมะม่วงนะคะ ได้แล้ว จ้า ตอนนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะจ้า ข้าวเหนียวมะม่วงของเรา เราก็จะตักมะม่วงนะคะ ออกมาใส่จาน นี่ สักสอง สองทัพพี นี่ทุกคน เสร็จแล้วก็โรยนะคะ โรยด้วยงาที่มะม่วง น่าอร่อยไหม เสร็จแล้วก็ตามไปด้วยหัวกะทิ หัวกะทิ นี่ นี่ ใครชอบมากก็ใส่มาก ใครชอบน้อยก็ใส่น้อยจ้า อืม โอเค เรียบร้อยแล้วจ้า ค่ะ อันนี้เป็นงาคั่วนะจ๊ะ ค่ะ แค่นี้ก็ได้ ข้าวเหนียวมะม่วงอร่อยอร่อยแล้วจ้า ขอบคุณจ้า